สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยอยู่กับผมเอง Diamond Box GG XD คนธรรมดา วันนี้อยู่กันในเกม FNF ที่คล้าย Friday the Thirteenth อืมวันนี้เราจะมาเล่นหมอเอ่อราฟกันพอดีผมไม่ได้เข้าหน้าหลักนะ มันจะหลุด โอเค ไป หืม ไปเปิดเสียง โอ้ มาเล่นกันเลย อันนี้ผมเล่น easy นี่เล่น easy นะ เล่น easy เล่น easy นะ ไม่รู้เหมือนกันว่า hard มันจะยากไหม แต่ก็เล่นไปนะ อันนี้คือกดมั่วๆมันมันคะแนนไม่ลด รู้สึก เออ พอเวลาตัวละครตัวหนึ่งมันกดอะรู้สึกเลือดมันจะลดนะ เนี่ย ง่ายกว่าคุณพ่ออีก ว่าคุณนายนี่อ่อนอาวุธเหลือเกิน คุณพ่อนี่ไม่อ่อนนะ สงสัยว่ามีเพลงเดียวก็เลยอ่อน โหดูหน้าล้อสุดเนี่ยรถอ่ะ ที่จริงเกมนี้มันมีเออ เออให้ให้บอทเล่นนะ แต่เราไม่ต้องกด แต่เล่นได้เฉพาะ free play แล้วพอเวลาเราเล่นใน free play ของบอทอะ วิ่งมันก็จะไม่เปิดเลย ต้องแบบไปเล่นใน story นะ นี่เก่งไหมล่ะพี่น้อง นี่เก่งไหมล่ะพี่น้องโหมีรูตรงกลางด้วยน่าเกลียดน่าเกลียด อืม อืมเรื่องเดียวนะ อันนี้คลิปนี้ผมจะตัดต่อนะ ไม่งั้นมันก็จะหลุด ใช่เลยนักหนาเนี่ย โอเค โอเคไปที่เพลงนี้กันเลยนะ ไป ไปกัน เปิดเสียงดังๆครับ เปิด เดี๋ยวแล้ว ไม่ อันนี้คุยกับแม่นะ Easy อืม Goodbye อืมเท่มากถ้าเล่นเพลงต่อไปน่าจะหลุด โอเค โอเค ไปกันเลยสำหรับคลิปนี้ก็จบแล้ว ไม่ใช่ไปสิสำหรับคลิปนี้ก็จบแล้ว บายครับท่านผู้ชม คลิปนี้ยังไม่จบนะ พอดีนึกว่าแอปแอปอาจจะแอปอัดวิดีโอมันจะหลุด โอเค เล่นต่อเลย อีโอ้โห ช้าเหมือนเต่าเลย เกมแหลกเกมแหลก ช้าเหมือนเต่าเลย เกมหลอกไหม อันนี้ไม่ใช่เกมหลอกนะ เป็นเกมที่ดี มันมีบางเกมที่สมจริงแต่มันเป็นเกมเป็นเออ มันไม่ใช่เป็นแนวสิบหกจุดจุดเออเหมือนกับ YouTube นะ มันจะเป็นแบบแนว เออ เอาไว้เป็นเป็นคลิป TikTok อะ มันช้า มันกดไม่ได้อะ มันกดไม่ค่อยถนัดอะ มันช้า ก็คือเล่น easy ไง
Nggak bisa nikah
เออ โอเค
Ya,
เสียงเสียงเบา
น้องมาที่เรื่องออนผมรู้ตัว แต่ถ้าก็เสียก่อน
โอเค ผ่านไปเพลงต่อไปเลยนะจ๊ะ โอเค โอเค ผ่านไปเพลงต่อไป ขอโทษด้วยนะครับที่ไม่ได้เอาเพลงวิตตี้มาสองเพลง พอดีมันหลุดก็ฝากกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะ กดไลค์ด้วย เหม็นเอง กดไลค์เลย กดไลค์ เดี๋ยวจะฆ่าตัวตายแล้วนะ โอเค กดไลค์หรือยัง กดติดตามหรือยัง โอเค ขอบคุณนะ บาย